เปิดสถานะเลยว่านะเป็นอดีตนักโทษนะอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบว่าให้โอกาสมาสั่งสินค้าเราอะไรอย่างเงี้ยโดยที่ว่าไม่นั่งมาแคร์ว่าเรามีอดีตเป็นโจรมาก่อนอะไรเป็นมีประวัติมาก่อนอะไรเงี้ยเขาไม่ได้คิดตรงนั้น ปัจจุบันนะคะก็ทำรองเท้า paint ลายนะคะก็จะเป็นประมาณนี้รองเท้า paint ลายแบบนี้นะคะคือลูกค้าออเดอร์มาอยากได้ลายอะไรจัดให้หมดเลยเป็นงาน pre-order ทั้งหมดนะคะเป็นอดีตนักโทษค่ะก็ออกมาตั้งแต่ออกมาก็จะ3 ปีแล้วก็ประกอบแต่อาชีพเนี้ยค่ะรองเท้า paint ลาย ทุนเดิมเลยเป็นคนชอบดนตรีฉะนั้นศิลปะมันก็มาคู่กันระหว่างที่แบบว่าอยู่ในเรือนจำเนี้ยเราก็มีเวลาว่างเราก็หัดวาดรูปมันก็เลยแบบว่าเป็นความชอบศิลปะเพิ่มมาอีกอย่างนึงก็เลยเอาความชอบด้านนี้เอามาต่อยอดเป็นอาชีพ ลายจะหลากหลายมากค่ะเพราะว่าอย่างร้านนั้นเนี่ยคือทำตามที่ลูกค้าสั่งลายแนวญี่ปุ่นแบบเนี้ยก็เยอะลูกค้าจะสั่งเยอะแนวชิคาโน่แบบว่าคนไม่ชอบสีสันก็จะได้ออกมาเป็นแบบประมาณนี้
ขาวดำ
บางคนบอกว่าอยากได้ลายอันนี้อย่างให้คุณแม่อย่างเงี้ยอยากได้ลายดอกไม้พื้นขาวๆอะไรเงี้ยคือลูกค้าสามารถ fix ได้เลยว่าอยากได้พื้นหลังสีอะไรหรือบางคนแบบให้เขียนข้อความเขียนชื่ออะไรอย่างเงี้ยเก๋ๆลงไปอะไรเงี้ยค่ะคู่นี้อยู่ที่ 1,300 ค่ะ
อันนี้
อยู่ที่ 1,100 ค่ะอันนี้จะเป็นรุ่นอันนี้จะเป็นขอบนุ่ม ใช่อันนี้จะเป็นขอบ
อ๋ออันนี้ลงเกี่ยวกับรองเท้าด้วยถูกไหมฮะ
ใช่แล้วก็ลายด้วย
และอย่างนี้ฮะชิคาโน่
ชิคาโน่อยู่ที่ 1,200 ค่ะ
1,200อันไหน 1,500มีไหม
ใช่ 1,500 จะเป็นแบบว่าลายตรงนี้ไม่มีส่งลูกค้าไปแล้วจะเป็นแบบว่าบางคนสั่งลายสักข้างหลังของตัวเองมาซึ่งสักเต็มหลังอะแล้วเรามาแกะลายลงรองเท้าอีกทีนึงเนี่ยใช่
ตรงนี้ไม่มี อ๋อแบบนั้นขอ1,500
ใช่
อืม
ลายจะละเอียดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนแบบว่ามีรองเท้าส่วนตัวมียี่ห้ออะไรอย่างเงี้ยส่งมาให้เรา paint ได้เลยแล้วก็น้ำก็จะคิดแต่ค่า paint กับค่าส่ง
จะถูกกว่าไหม
ถูกกว่าค่ะก็จะอยู่ที่หลัก900ขึ้น เริ่มที่900
900
ใช่
แล้วแต่ลายแล้วแต่ความยาก
ใช่ค่ะ
แล้วคู่ละพันเงี้ยเดือน รายได้เท่าไหร่
ตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 20,000 25,000 ประมาณนี้ค่ะ
คนนู้นคือทีมงานหรืออะไรฮะ
อันนั้นคือแฟนค่ะก็คือช่วยกันทำ
ช่วยกันทำสองคนจริงๆทำกันสองคนหรือว่าทำกันเยอะกว่านี้
ใช่ก็ทำงานตรงนี้ช่วยกัน ก็จะมีเพื่อนมาช่วยด้วยคือเป็นรายได้เสริมของเขาคือมาช่วยทำจ้างเขาเป็นรายได้เสริมใช่
ก็จ้างรายวัน แล้วถ้าอยากสั่งลายพิเศษกับพี่มันต้องคิดยังไงรอนานไหม
ก็คือ inbox มาหาน้ำได้เลยทักมาที่เพจโซชิครองเท้า paint ลายค่ะแล้วก็มาคุยรายละเอียดกันค่ะแล้วก็จองคิว ก็คือจะมัดจำถูกๆเลยคือ200จองคิวเนี่ยคิวประมาณอยู่ที่2 เดือน คือน้ำเริ่มต้นจากศูนย์คือออกมาติดคุกมาเบ็ดเสร็จแล้วคือ10 ปี 6 เดือนออกมาไม่เหลืออะไรเลยทุกอย่างคือนับหนึ่งใหม่หมดมันต้องรู้จักเริ่มก่อนค่ะเริ่มจากที่ตัวเราก่อนที่ว่าเริ่มที่จะทำเริ่มที่จะกล้าแล้วลองลงมือทำสักวันเนี่ย ก็ต้องประสบความสำเร็จได้แน่นอนน้ำเชื่ออย่างนั้นค่ะก็คือ ให้กำลังใจทุกคนนะคะที่เคยมีประวัติให้ลองสู้ดูค่ะก็สนใจรองเท้าเพนท์ลายนะคะ ทักไปที่เพจโซชิครองเท้าเพนท์ลายได้เลยค่ะทั้ง TikTok Facebook ได้หมดเลยโซชิครองเท้าเพนท์ลาย
โอเค